สวัสดีครับ ผมอ้นจาก iPhonedroid.net ครับ กลับมาพบกันวันนี้นะครับ แน่นอนว่าต้องมีอะไรใหม่ๆ มาให้ดูกันอย่างแน่นอนเลยครับ ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็น iPhone ที่มีขนาดเล็กกระทัดรัด และหน้าจอเล็กที่สุดครับ แต่มาพร้อมกับชิปเซตที่เร็วแรงที่สุดเท่ากับ iPhone สิบสาม Series เลยครับ และ iPhone รุ่นที่เราพูดถึงอยู่ตอนนี้ก็คือ iPhone SE รุ่นที่ สาม เครื่องนี้นั่นเองครับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ครับ มาพร้อมกับกล้องวายความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล ได้รับการปรับปรุงในเรื่องของฮาร์ดแวร์ ISP และ Neural Engine ของชิป เอ สิบห้า Bionic ซึ่งจะช่วยให้การถ่ายภาพและวิดีโอทำได้ดีกว่าเดิมครับ เมื่อเทียบกับ iPhone SE รุ่นก่อนหน้า แม้ว่ารุ่นนี้จะมีกล้องหลังเพียงเลนส์เดียวครับ แต่ก็รองรับการถ่ายวิดีโอที่คุณภาพสูงสุดที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรม พร้อมด้วยระบบป้องกันภาพวิดีโอสั่นไหว กล้องหน้าของเขามีความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล และเป็นครั้งแรกของกล้องหน้า iPhone SE ครับ ที่มาพร้อมกับ Deep Fusion HDR อัจฉริยะ สี่ และสไตล์การถ่ายภาพอีกด้วยครับ เดี๋ยวในคลิปนี้จะมีตัวอย่างภาพถ่ายมาให้ดูกันด้วยครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบปุ่ม Home Touch ไอ ดี สำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้ก็มีมาให้เหมือนกัน เรียกได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของ iPhone เลยครับสำหรับปุ่ม Home แบบนี้ ก่อนมาดูรีวิวช่วยกด Subscribe และกดกระดิ่งมาด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป Exclusive แบบนี้ครับ และนี่ก็เป็นตัวกล่องของ iPhone SE รุ่นที่ สาม ครับ ตัวกล่องเป็นสีขาวและด้านหน้าก็จะเป็น iPhone SE สี่ Midnight โดยเราจะเห็นหน้าจอนะครับมีหลากสีสันแบบนี้ครับ ด้านซ้ายจะมีคำว่า iPhone ด้านขวาก็เป็น iPhone เหมือนกันนะครับ ส่วนด้านบนและด้านล่างก็จะเป็นโลโก้ Apple มาต่อที่ด้านหลังข้างบนนะครับกับด้านล่างก็จะเป็นซีลสำหรับแกะเครื่องนะครับ โดยรุ่นนี้นะครับจะเป็น iPhone SE สี่ Midnight ความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แล้วก็เป็นเครื่องศูนย์ไทยครับ และเหมือนทุกครั้งในการแกะกล่อง iPhone ครับ ซีลของเขาเนี่ยก็จะแกะได้ง่ายเลยครับ ดึงออกมาด้านบน แล้วก็ด้านล่างแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาเปิดกล่องดูด้านในของ iPhone SE รุ่นที่ สาม กันเลยครับ และนี่ก็เป็นตัวเครื่อง iPhone SE สี่ Midnight พักตัวเครื่องกันไว้ก่อนมาดูที่อุปกรณ์ภายในกล่องก่อนครับ ก็จะมีสาย ยู เอส บี Type C to Lightning อันต่อมาก็จะเป็นเข็มจิ้มถาดซิม คู่มือการใช้งาน แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์โลโก้ Apple นะครับ ให้มา หนึ่งแผ่น อุปกรณ์ภายในกล่องทั้งหมดก็จะมีเท่านี้ครับ และนี่ก็เป็นตัวเครื่องของ iPhone SE รุ่นที่ สาม ครับ ก็จะมีพลาสติกติดอยู่นะครับ และบนพลาสติกก็จะมีไอคอนของตำแหน่งต่างๆ ว่าเป็นอะไรนะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็น Touch ไอ ดี แล้วก็ถัดลงมานะครับ ก็จะเป็นพอร์ตสำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกตรงนี้ออกเลยเพื่อดูตัวเครื่องกันเลยครับ นี่นะครับ แกะพลาสติกออกมาเรียบร้อยแล้วครับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ก็จะมีขนาดตัวเครื่องที่เล็กกระทัดรัดแบบนี้ครับ ตัวเครื่องมีความโค้งเว้าแล้วก็จับถนัดมือมากๆเลยครับ ขอบของ iPhone SE ทำมาจากอลูมิเนียมซีรีส์ เจ็ดพัน ครับ ซึ่งเป็นเกรดเดียวกับที่ใช้ในอุตสาหกรรมอวกาศ และสีตัวเครื่องก็จะเป็นสีเดียวกันทั้งเครื่องเลยครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังใช้กระจกที่เรียกว่าไอออน แถมยังเป็นรุ่นเดียวกันกับกระจกด้านหลังของ iPhone สิบสาม และ iPhone สิบสาม Pro ด้วยครับ นอกจากนี้แล้วยังมีการเคลือบสารกันรอยนิ้วมือทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ เพื่อช่วยลดการเกิดรอยนิ้วมือระหว่างการใช้งานด้วยครับ ด้านหลังมีกล้องหนึ่งตัว ไมโครโฟน แล้วก็ไฟแฟลช แอล อี ดี สี่ ดวงครับ ตรงกลางเครื่องก็จะเป็นโลโก้ Apple นะครับ ก็จะเป็นเงาๆแบบนี้ครับ ที่ขอบด้านซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเสียง แล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านขวาตรงนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่อง ถัดลงมาก็จะเป็นถาดใส่ซิมแบบนาโนซิมนะครับ ที่ด้านล่างก็จะมีไมโครโฟน พอร์ต Lightning แล้วก็ลำโพงครับ ด้านบนหน้าจอก็จะมีกล้องหน้าความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล มีช่องลำโพงสำหรับคุยโทรศัพท์ และเป็นลำโพงอีกตัวสำหรับเสียงสเตอริโอด้วยครับ พื้นที่ตรงนี้จะเป็นปุ่ม Home Touch ไอ ดี นะครับสำหรับสแกนลายนิ้วมือ การออกแบบ iPhone SE ยังรองรับมาตรฐานทนน้ำทนฝุ่น ไอ พี หกเจ็ด ด้วยครับ ก็จะช่วยป้องกันตัวเครื่องเผื่อใครเจอเหตุการณ์อย่างเช่นทำน้ำหรือกาแฟหกใส่ หรือเผลอทำเครื่องตกน้ำเป็นต้น แต่ไม่แนะนำให้ไปจุ่มน้ำเล่นนะครับ หน้าจอของ iPhone SE รุ่นที่ สาม เป็นแบบ Retina เอช ดี เป็น iPhone ที่มีหน้าจอเล็กที่สุดในปัจจุบันคือ สี่จุดเจ็ด นิ้วครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้ออกมาสำหรับคนที่ชอบ iPhone หน้าจอเล็ก และยังมีปุ่ม Touch ไอ ดี สำหรับสแกนลายนิ้วมือครับ หน้าจอของรุ่นนี้มาพร้อมกับการแสดงผลแบบ True Tone ที่จะปรับ White Balance บนหน้าจอให้ตรงกับอุณหภูมิของแสงรอบๆได้ครับ เพื่อให้เวลาเราดูหน้าจอรู้สึกสบายตายิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ดูหนัง คลิปวิดีโอ เล่นเกม หรือการดูหน้าเว็บไซต์ต่างๆครับสำหรับใครที่ใช้ iPhone หน้าจอใหญ่อยู่แล้วนะครับ พอมาใช้ iPhone SE ก็จะรู้สึกว่าหน้าจอเนี่ยเล็กแปลกตาไปเลยครับ iPhone SE ตอนนี้รองรับการใช้งาน ห้าจี แล้วนะครับ ก็ทำให้การใช้งานออนไลน์ต่างๆ หรือการรับส่งข้อมูลทำอย่างรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นการสตรีมมิ่งวิดีโอคุณภาพสูงๆ การเล่นเกมที่ต้องการความหน่วงต่ำๆ หรือการดาวน์โหลดไฟล์ขนาดใหญ่ๆ ฟีเจอร์ต่างๆ อย่าง SharePlay หรือ FaceTime เมื่อใช้งานบน ห้าจี นะครับ ก็ทำให้การใช้งานต่างๆ ราบรื่นมากยิ่งขึ้นครับ และก็ยังมีโหมดข้อมูลอัจฉริยะด้วยครับ และความสามารถในการเปลี่ยนมาใช้ ห้าจี โดยอัตโนมัติ เมื่อ Wi-Fi ที่เราใช้งานอยู่มีความเร็วที่ช้ากว่า ก็ทำให้การเชื่อมต่อของเราไม่มีสะดุดนั่นเองครับ มาต่อที่กล้องหลังของ iPhone SE เป็นกล้องเลนส์วายความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล แล้วก็มีค่ารูรับแสง เอฟ หนึ่งจุดแปด ที่สำคัญก็คือได้ชิปเซตอย่าง เอ สิบห้า Bionic ที่มาพร้อม ISP แล้วก็ Neural Engine ที่ทำให้การถ่ายรูปทำได้ดียิ่งขึ้น ปลดล็อกฟีเจอร์การถ่ายรูปของรุ่นนี้ไปเลยครับ อย่าง เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ สี่ ก็จะช่วยให้การถ่ายภาพยากๆในสภาพแสงที่ต่างกันมากๆ เช่นการถ่ายภาพย้อนแสงก็จะ render ภาพคนออกมาให้ภาพดูดียิ่งขึ้นครับ หน้าไม่มืด สภาพแสงและโทนสีผิวก็ปรับให้เข้ากับแต่ละบุคคล รายละเอียดด้านหลังก็ยังชัดเจนด้วยครับ Deep Fusion ที่เป็นการประมวลผลรูปภาพแบบพิกเซลต่อพิกเซล ก็จะช่วยปรับปรุงรายละเอียด ลด noise เวลาถ่ายภาพที่มีรายละเอียดเยอะๆ หรือในที่แสงน้อย อันนี้ก็จะเป็นสไตล์การถ่ายภาพนะครับ ก็จะเหมือนกับฟิลเตอร์ที่เปลี่ยนโทนสีของภาพ ที่ให้อารมณ์ความรู้สึกแตกต่างกันออกไป แต่ก็ยังรักษาโทนสีของผิวไม่ให้ผิดเพี้ยนครับ ปกติเราถ่ายภาพด้วย iPhone ก็ได้โทนภาพที่สมจริงใช่ไหมครับ ซึ่งจะเป็นสไตล์ภาพเริ่มต้น แต่ถ้าเลือกเปลี่ยนเป็นแบบสดใส ก็จะได้ภาพที่มีความสว่าง และสีสันที่สดใสสวยงาม และยังดูเป็นธรรมชาติครับ ถัดมาก็จะเป็นสไตล์ภาพความต่างระดับสีสูง ถ้าเลือกอันนี้นะครับ แสงเงาเข้มขึ้น สีสดขึ้น เป็นภาพที่มีความเด่นชัดมากกว่าปกติครับ และอันนี้นะครับก็จะเป็นโทนอุ่น ซึ่งเป็นการปรับโทนสีทองอ่อนให้ภาพเป็นโทนอุ่นครับ สุดท้ายก็จะเป็นโทนเย็น ซึ่งเป็นการปรับให้เป็นโทนสีฟ้าอ่อน ที่ให้ความรู้สึกเป็นโทนเย็นๆ ตรงข้ามกับโทนอุ่นนั่นเองครับ กล้องหลังตัวเดียวแต่ก็ใช้งานได้ครบทุกฟีเจอร์จริงๆครับสำหรับรุ่นนี้ เพราะมีโหมดภาพถ่ายบุคคลที่มีการควบคุมระยะชัดลึก และเอฟเฟกต์การจัดแสงภาพถ่ายบุคคลทั้ง หก แบบด้วยครับ การถ่ายวิดีโอก็รองรับคุณภาพสูงสุด สี่ เค หกสิบ เฟรม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างวิดีโอที่ถ่ายจากกล้องหลังของ iPhone SE รุ่นที่ สาม นะครับ แต่ถ้าใครต้องการไฟล์ภาพที่มีรายละเอียดในส่วนของไฮไลท์และแสงเงาที่สวยงาม ก็ให้เลือกอัตรา frame rate สูงสุดที่ สามสิบ เฟรม และเรื่องของระบบกันสั่นก็ทำออกมาได้ดีมากอีกด้วยครับ กล้องหน้าของ iPhone SE มีความละเอียด เจ็ด ล้านพิกเซล เซลฟี่ภาพออกมาได้ดีมากขึ้น เพราะว่ามี ISP และ Neural Engine ที่มาพร้อมกับชิป เอ สิบห้า Bionic นั่นเองครับ รองรับโหมดการถ่ายภาพต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นสไตล์ภาพถ่าย Deep Fusion และ เอช ดี อาร์ อัจฉริยะ สี่ สำหรับภาพถ่าย รวมไปถึงโหมดภาพถ่ายบุคคลแบบหน้าชัดหลังละลาย และเลือกเอฟเฟกต์ในการจัดแสงภาพถ่ายบุคคลได้ทั้ง หก แบบได้เหมือนกล้องหลังด้วยครับ ชิป เอ สิบห้า Bionic ที่อยู่บน iPhone SE อย่างที่รู้กันว่าเป็นชิปตัวเดียวกันกับ iPhone สิบสาม Series ทุกรุ่นนะครับ ซึ่งประสิทธิภาพการทำงานเป็นชิปที่ดีที่สุดใน iPhone ในปัจจุบัน สำหรับการเล่นเกมทั่วไปคือลื่นไหลเล่นได้สบายๆอยู่แล้วครับ และถ้าใครชอบเล่นเกมก็สามารถเลือกสมัคร Apple Arcade ได้เช่นเดียวกัน เป็นบริการเหมือนเราเหมาเกมที่มีอยู่นั้นทั้งหมดครับ ตอนนี้มีมากกว่า สองร้อย เกม แล้วก็มีเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆด้วยครับ มาทดสอบเกม อาร์ โอ วี ที่ฮิตกันบ้างครับ แน่นอนว่าสามารถเปิดกราฟิกระดับสูงสุดได้ทั้งหมดครับ ตลอดการเล่นเกมสิ่งที่สายเกมต้องชอบแน่นอนครับ ก็คือ frame rate นิ่งมากๆ หกสิบ เฟรม แม้จะเป็นฉากที่ร่วม teamfight กราฟิกเยอะๆ ตอนปล่อย skill เล่นได้ชิลๆเลยครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพดีมากๆครับ แต่สำหรับใครที่มือใหญ่ๆ นิ้วก็อาจจะบังจอทำให้รู้สึกว่าจอเล็กลงไปอีกครับ เกม พับ จี Mobile ก็เปิดกราฟิกสูงได้ทั้งหมด เล่นได้สบายๆ แตะลากหน้าจอ เล็งเป้า ทำได้ติดมือดีครับ ซึ่ง iPhone SE มีลำโพงสเตอริโอก็ทำให้เสียงเกม เอฟเฟกต์ต่างๆ ก็จะออกมาจากลำโพงทั้งสองตัว ทำให้มีมิติเสียงเล่นได้สนุกมากขึ้นครับ iPhone SE มาพร้อมกับ iOS สิบห้าจุดสี่ ซึ่งมีการอัปเดตครั้งใหญ่ มีฟีเจอร์ใหม่ๆให้ใช้งานเพียบเลยครับ อย่างเช่น FaceTime ก็จะสามารถใช้ฟีเจอร์ SharePlay ดูหนัง ฟังเพลง หรือรายการทีวีไปพร้อมกับเพื่อนได้ครับ หรือจะแชร์หน้าจอก็สามารถทำได้นะครับ และตอนนี้เราสามารถแชร์ลิงก์ให้เพื่อนๆ เข้าร่วม FaceTime ได้แล้วนะครับ แม้ว่าเพื่อนจะไม่ได้ใช้ iPhone โหมดโฟกัสเป็นอีกฟีเจอร์ที่ส่วนตัวชอบมากๆเลยครับ เพราะฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เรามีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ โดยที่ไม่ต้องมีอะไรมารบกวนเลยครับ เพียงแค่เลือกรายการจากโหมดโฟกัส หรือสร้างรายการเองเพื่ออนุญาตเฉพาะการแจ้งเตือนที่เราต้องการเท่านั้นได้ครับ ปกติแล้วเราสามารถเพิ่มบัตรสมาชิกต่างๆไว้ในแอปกระเป๋าสตางค์ได้ แต่ใน iOS สิบห้าจุดสี่ ตอนนี้เราสามารถเพิ่มบัตรการฉีดวัคซีน เข้าไปไว้ในแอปกระเป๋าสตางค์เพื่อใช้งานได้แล้วครับ อันนี้ก็ถือว่าดีมากๆเลยครับ เวลาไปตามสถานที่ต่างๆ ที่ต้องการดูข้อมูลการฉีดวัคซีนก็สะดวกมากขึ้นครับ สำหรับใครที่ต้องการย้ายข้อมูลจาก iPhone เครื่องเก่ามายังเครื่องใหม่ ตอนนี้ก็จะมีตัวเลือกใหม่ให้เราสำรองข้อมูลไปยัง iCloud ชั่วคราวได้ครับ แม้ว่าเราจะมีพื้นที่ไม่เพียงพอต่อการสำรองข้อมูลก็ตาม ซึ่งการสำรองข้อมูลชั่วคราวนี้นะครับ จะให้พื้นที่ตามที่เราต้องการได้เลยครับ โดยไม่มีค่าใช้จ่ายสูงสุดนาน สาม สัปดาห์นับจากวันที่ซื้อ iPhone มาครับ สำหรับแบตเตอรี่ของ iPhone SE รุ่นที่ สาม ด้วยหน้าจอที่มีขนาดเล็ก และมาพร้อมกับชิปที่มีประสิทธิภาพอย่าง เอ สิบห้า Bionic ทำให้การใช้งานทั่วไปได้ยาวๆตลอดทั้งวันเลยครับ และตัวเครื่องก็รองรับการชาร์จแบบไร้สายด้วย เดี๋ยวเรามาสรุปสเปคและฟีเจอร์เด่นของ iPhone SE รุ่นที่ สาม กันครับ อย่างแรกเลยก็จะเป็นในเรื่องของจอภาพ Retina เอช ดี ขนาด สี่จุดเจ็ด นิ้ว ชิป เอ สิบห้า Bionic ตัวเดียวกันกับ iPhone สิบสาม ตัวเครื่องรองรับ ห้าจี กล้องที่รองรับฟีเจอร์ใหม่ๆ และสุดท้ายก็จะเป็นปุ่มโฮมพร้อม Touch ไอ ดี ครับ เอาไว้สแกนลายนิ้วมือเพื่อปลดล็อก และลงชื่อเข้าใช้แอปต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย iPhone SE มีให้เลือก สาม สีนะครับ นั่นก็คือสี Midnight Starlight แล้วก็ Product Red โดยมีราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทครับ iPhone SE รุ่นที่ สาม ก็จะเริ่มวางขายตั้งแต่วันศุกร์ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ ดู iPhone SE รุ่นที่ สาม แล้วถูกใจกันไหมครับ ถ้ามีอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันมาได้เลยนะครับ ดูคลิปนี้จบแล้วช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เอาไว้โอกาสหน้ามีคลิป Exclusive แบบนี้ได้เห็นกันก่อนใครจะได้ไม่พลาดกันครับ